อ่าสวัสดีครับ อยู่กับรายการ Kda TV นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนโหลด อ่า นี่ครับ Goat Simulator แบบฟรีๆนะครับ หาโหลดได้ใน สี่สามเก้าเก้า นะครับ อ่า ซึ่งผมได้ทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับ เป็นคลิปสอนโหลด สี่สามเก้าเก้า นะครับ อ่ารอสักครู่ครับ นี่ครับ เข้ามาครับ เปลี่ยนไปว่า ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณ ก็เขียน G O อะไรวะ นี่ครับ เขียนไป G O S นะครับ แล้วเข้ามา อ่า นี่ครับ ตัวเกมจะเป็นอย่างนี้นะครับ และคนกดติดตั้งตรงนี้นะครับ แต่จริงมันจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ผมโหลดไปแล้วมันก็เลยเป็นสีส้มนะครับ อ่าโอเค เราเข้ามาดูเกมกันเลย อ่ะจากก็แบบเออ กดเล่นครับ เข้ามาใช่ไหมอ่ะออกเข้าใหม่อ่ะเดี๋ยวผมไว้รีวิว part หน้านะครับ Goat Simulator อ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ